ประนดน้อมด้วยเศียรเกล้า ใต้แทบเท้าภูวนัย สถิต ณ หฤทัย แห่งทรวงในไทยทุกคน พระทรงมีเมตตาเป็นดั่งฟ้าของปวงชน โอบอุ้มเราทุกคนบุญล้นพ้นพระบารมี 5 ธันวามหาราช ขอพระบาททรงสุขศรี สถิตคู่สยามมี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สภานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี